สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฟังแล้วแอบขนลุกพุฒจุ๋ยเล่าความฝันก่อนท้องมีเด็กมาขออยู่ด้วยหลังประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้ร่วมเฮกับการเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพุฒ พุฒิชัยและจุ๋ยวรัทยาหลังจากเฝ้ารอลูกน้อยมายาวนานโดยทั้งคู่เล่าผ่าน YouTube พุฒจุ๋ยหูดี REP 18 Part 2กว่าจะมีวันนี้ PJ น้อยมาแล้วพร้อมเล่าเรื่องความฝันของทั้งคู่ที่ฝันเห็นเด็กพร้อมกันก่อนวันไปฟังผลตรวจการตั้งครรภ์พุฒเล่าว่าก่อนที่จะไปตรวจว่าน้องที่ไปติดไหมก็ฝันว่ามีหลานชื่อซันเตอร์หลานก็เล่นกันอยู่แล้วเหมือนกับว่ามีเด็กหล่นลงมาใส่ตัวเราก็รู้สึกว่าแน่ๆส่วนจุ๋ยเล่าว่าฝันว่ามีเรืออยู่ในทะเลแล้วมีเด็กบอกว่าอยากไปด้วยจุ๋ยก็บอกว่าไปสิงั้นลงมาเลยมันมีกระทะอะไรสักอย่างอยู่บนน้ำแล้วเขาก็ลงมาแต่เหมือนไม่ทันเขาเลยลงน้ำแล้วจะว่ายไปแล้วเราก็บอกว่ามาเดี๋ยวพาไปเราก็ไปแล้วพาเขาไปเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะเป็นอันตรายจนถึงบนเรือจากนั้นก็ตกใจตื่นก็เก็บเรื่องนี้ไว้แต่สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกดี ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ